ครับพบกับผมช่องอเดียวทวัฒน์ครับวันนี้เหมือนเดิมครับอากาศร้อนมาก พามาเล่นน้ำครับหาดทรายครับ ครับ หมายเดิมครับหมายแตก มาลุ้นกันครับลงมองสามเซนเหมือนเดิมครับที่จะ หาปูหาปลากันนะครับ จะได้ไปทำปลาส้มไหมวันนี้ เมื่อวานหมายแตกวันนี้ ไม่รู้หมายจะแตกครับตัวมาลุ้นกันครับไปครับ ผมลงตะข่ายเสร็จแล้วมารอลุ้นพร้อมกันเลยหมายแตกก็มีคนมาหากันเยอะอยู่ นะครับ มองสามเซนเช่นเดิมครับ หมายแตกไหม ยังไม่เห็นสักตัวเลยครับ ไปพร้อมๆกันครับ มาแล้วครับหนึ่งแต้มสองแต้ม สามแต้มครับพี่น้อง จังบ่ครับรอบนี้ นี่ครับ มาครับลุ้นหมายแตกกัน หมายแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง นี่เป็นไงครับ เต็มคาราเบล นี่ครับ ไปครับ ขึ้นรุ่นไม้แตกเลย นะครับนี่ครับ ไปแล้วครับพี่น้อง นี่ครับสี่ห้าตัวแล้วครับพี่น้องมาเป็นแถวเลย นี่ครับ มาครับ ลุ้นหมายกันครับ นี่ครับ ลุ้นหมายกันครับหมายนี้จะแตกไหมครับ สามสี่ตัวครับพี่น้อง หมายแตกอีกแล้วครับวันนี้ สี่ห้าตัวครับเป็นแถวเลยครับที่นี่ นี่ แถวครับ ไปครับลุ้นกันโตครับ เป็นพวงครับตรงนี้ นี่ ให้ดูสิ นี่ครับ หมายเตะไหมพี่น้อง หมายแล้วครับสี่ห้าตัวครับเต็มเลยครับ สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านับเลขเลยครับพี่น้อง นับเลขเลยครับ หมายเตกแน่ นี่ครับ เต็มคาราเบลครับ เฮ้ย หมายแตกแล้วครับ หมายแตกแล้วครับพี่น้องดูมาเป็นขบวนเลย นี่ครับ รอบเป็นขบวนเลยครับ รอบนี้คุ้มครับ รอบนี้เต็มคาราเบลครับพี่น้อง นี่ครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับหมายแตกครับ เอ๊ะรุ่นหมายแตกครับ หมายแตกครับ เต็มคาราเบลครับ พี่น้อง หมาย แตกแล้วครับ เอ๊ะมันมุดน้ำไหมเนี่ยมองนี่ คอยกล้องไหม ติดมองนี่ไหมปลดเลยเนี่ย ไม้มันมุดไปได้มีกล้อง มันมีกล้องมีกล้อง มันมันมันสิท่วมกล้องซื้อ บอกว่ามันติดแค่ไม้ซื้อ ไอ้บัม บัมรุ่นไม้แตกอะ เอาละครับพี่น้องรุ่นนี้ ติดครับต้องใช้แผนกมุดครับมันเกาะเกาะใหม่
เฮ็ดตัวใหม่เลย
เฮ้มันติดเกาะใหม่ ติดต่อใหม่สิ รุ่นไม้แตกครับรุ่นนี้ มุดเลยครับนั่นแหละแค่ติดซื้อ ปลดให้เลย มีตัวช่วยแล้วครับตัวช่วยมาแล้วเอาครับ ปลดเอาไว้นะไม่ นะครับดูครับสายยาวสายยาว เอาไม่วะเนี่ยมัน ที่พันมานานนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เศษไหม เอาที่ไหมเศษใหม่ออกกันนี่ ออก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  ต้องใช้ตัวช่วยครับพี่น้อง โอ้โห ลุงเอขอนแก่นครับ งานนี้ครับ ปลดกันยาวเลยครับ ปลดเอาแต่ไม่ไอ้นั่นออกกัน ใจเย็นหัวนะ
สุดงานของ
นี่ครับ เอาเบิ่งเอาครับ นี่ครับโอ้โหมีปลาปักเป้าด้วย นี่ครับ
มองเป็นมอง
เศษม่องเก่า โอเค ไม้แตกครับ <laughs> รุ่นไม้แตกครับ โอ้ เอาละพี่น้อง บางสองรู้เรื่องครับ รุ่นไม้แตกบอมบอมบอมรุ่นไม้แตก หมายเตะครับรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้หมายเตะแล้ว รุ่นนี้หมายเตะครับ แล้วมันถือจะได้วะสัน เอาพอแล้วครับพี่น้องอีกสองบังกันแล้วตัว ไปครับบังที่สองครับพี่น้อง ผลงานวันนี้ครับ หมายเตะแล้วครับพี่น้อง หมายนี้เตะกันแล้วครับบังสองครับเรียบร้อยครับปลดกันยาว ตีรู้สึกว่าอยู่รู้เรื่องอะ ฮอน ตกในน้ำกันไปเลย เย็นๆเลยครับสบายสบาย ไปแล้ว เอา อยากไปก็ไป ไม่ค่อยว่าใคร ในน้ำให้มันก่อน เดี๋ยวบนบกก่อนนี่ข้างบน ไม้เตะครับพี่น้อง เกือบพออ่ะลองแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะครับ สิบยี่สิบตัวก็เอาไปเนาะ พอแล้ว ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว กลับบ้านดีกว่านะฝนตกแล้วครับ ปลดปลา ตะเพียน สร้อยปลาสร้อย เต็มกระติกแล้ว ฝนมาแล้วครับพี่น้อง ทางไงครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามช่องเดียวด้วยครับ แล้ว ผลงานนี้ครับ ฝนมาแล้วจ้า บาย